ส่วน land เนี่ยในการที่จะปลูก ข้าวสาลีหนึ่งเอเคอร์เนี่ยเอ้ยข้าวสาลีหนึ่งตันเราก็ใช้หนึ่งเอเคอร์นะ เพราะคิดเป็นตันต่อเอเคอร์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ land ก็เป็นหนึ่งหนึ่ง
ทำไมแลน
ก็คือว่าเราจริงๆแล้วก็คือเราจะ ปลูก พืชกี่เอเคอร์เรายังไม่ตัดสินใจ wheat กี่เอเคอร์ยังไม่ตัดสินใจ corn กี่เอเคอร์ยังไม่ตัดสินใจ แต่ไอเนี่ยสองอันบวกกันแล้วมันต้องไม่เกินสี่สิบห้า นะครับ อ่ะทีนี้ ผม ขอ อ่ะให้ท่านลองเขียนตรงนี้ดูว่า อ่ะคอลัมน์ F นะให้เขียนเป็น limit limit ของ resource นะ limit ของ resource ในที่นี้เราก็ดูตาม labor ใช่ไหม labor อยู่ในแถวนี้ ใช่ไหมแถวที่เจ็ดนะ labor มี limit อยู่เท่าไหร่ฮะหนึ่ง
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยคนนะ เข้าใจจะเป็นหนึ่งร้อยคน
ไม่ร้อยร้อยคนครับเท่ากัน
เสร็จแล้ว
ร้อยหนึ่งกับร้อยยี่สิบ
ปุ๋ยเนี่ยมีหนึ่งร้อยยี่สิบตันก็ไล่ลงมาตามแถวใช่ไหมฮะแถวที่แปดเราเป็น fertilizer ใช่ไหม ปึ๊บ limit ของ fertilizer ก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหม แล้วก็ limit ของเอ่อ land ก็มีสี่สิบห้า โอเค อ่ะทีนี้เอ่อ เพื่อให้มันดูไม่งงนะผมก็เลยจะพี่ๆจะไฮไลท์กันก็ได้นะคือว่าอย่างนี้ อ่ะ ผมจะไฮไลท์ว่าไอ้สีฟ้าเนี่ยเป็นข้อมูลนะ จำได้ใช่ไหมฮะเมื่อกี้ component ของส่วนประกอบของ optimization model มีสี่อย่าง ข้อมูลเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งละนะอ่ะเราใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะ คือสีฟ้าทั้งหลายเนี่ย อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องตัดสินใจใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกว่าเราตัดสินใจอะไรก็คือเราก็ตัดสินใจว่าเราจะต้องปลูกพืชแต่ละชนิดเนี่ยอย่างละกี่ไร่ถูกไหม อ่ะตอนนี้ผมขอ ผมขอใช้เป็นสีพี่ใช้สีอะไรก็ได้นะ อ่ะผมให้เป็นสีชมพู ก็เอ่อ decision เนี่ยก็คือจะบอกว่า อย่างเช่นเซลล์นี้ บี สิบเอ็ด เนี่ย จะหมายถึงอะไรฮะ decision ว่า
ปลูกเอ่อข้าวสาลีกี่ไร่
อ่าปลูกข้าวสาลีกี่ไร่ถ้า ซี สิบเอ็ด ที่ตามนี้ก็คือจะปลูก
ปลูกข้าวโพดกี่ไร่
ข้าวโพดกี่ไร่ถูกไหมซึ่งเมื่อกี้ component ของส่วนประกอบของ optimization model มีสี่อย่าง ข้อมูลเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งละนะอ่าเราใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะ คือสีฟ้าทั้งหลายเนี่ย อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องตัดสินใจใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกว่าเราตัดสินใจอะไรก็คือเราก็ตัดสินใจว่าเราจะต้องปลูกพืชแต่ละชนิดเนี่ยอย่างละกี่ไร่ถูกไหม อ่ะตอนนี้ผมขอ ผมขอใช้เป็นสีพี่ใช้สีอะไรก็ได้นะ อ่ะผมให้เป็นสีชมพู ก็เอ่อ decision เนี่ยก็คือจะบอกว่า อย่างเช่นเซลล์นี้ บี สิบเอ็ด เนี่ย จะหมายถึงอะไรฮะ decision ว่า
ปลูกเอ่อข้าวสาลีกี่ไร่
อ่าปลูกข้าวสาลีกี่ไร่ ถ้า ซี สิบเอ็ด ที่ตามนี้ก็คือจะปลูก
ปลูกข้าวโพดกี่ไร่
ข้าวโพดกี่ไร่ ถูกไหม ซึ่งตรงนี้เรารู้หรือยัง
อย่าง
ยังนะ ปล่อยมันว่างไว้ก่อนนะ อ่ะ ทีนี้เราก็ได้ ส่วนประกอบที่สองของ optimization model ละ คือว่า อ่า อะไรนะ ตัวแปรตัดสินใจนะ decision variable ใช่ไหม ว่าเราต้องตัดสินใจอะไร อันดับที่สาม อ่ะ เราลองจะไปเขียน constraint ดู ข้อจำกัด ข้อจำกัดก็คือ เกี่ยวข้องกับไอ้พวก resource เหล่านี้ ถูกไหม
ครับ
ข้อจำกัดเนี่ย อย่างเช่น labor เนี่ย คืออะไร
มีอยู่ร้อยคน
อ่า มีอยู่ หนึ่งร้อย คน จะต้องยังไงฮะ ใช้คนเนี้ยไม่เกิน หนึ่งร้อย คน ถูกไหม เราจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่จำนวนกี่เอเคอร์แล้วแต่ แต่ว่าจะต้องใช้คนไม่เกิน หนึ่งร้อย คนนะ อ่ะ ลอง ลองเอาความหมายนี้ดูนะ เสร็จแล้ว อ่ะ เพราะฉะนั้นเราแบ่ง ลอง ลองตรงนี้แปลเป็น คล้ายๆสมการกึ่งๆ อ่ะ สมการก็คือว่า อะไรน้อยกว่าเท่ากับอะไรสิ
X น้อย X ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อย
อ่า ก็คือเมื่อกี้เราใช้เป็นคำพูดก่อนก็ได้พี่เอาแบบค่อยๆแปลมา ก็คือคนงานที่ใช้ ไปจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ คนงานที่มีใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่องนี้เนี่ยนะ ช่องนี้เนี่ยที่ผมกำลังจะเขียนตรงนี้เนี่ยจะแสดงถึงข้อความที่บอกว่าคนงานที่ใช้ไป เห็นไหม แล้วพอน้อยกว่าเท่ากับเราก็เขียนแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นในช่องนี้เดี๋ยวผมจะเขียนช่อง ดี เจ็ด เนี่ย ให้มีความหมายว่าคนงานที่ใช้ไปเนี่ยมีกี่คน นะ แล้วไอ้ข้างขวาเนี่ยมันคืออยู่นี้แล้ว ก็คือว่ามีอยู่ร้อยคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือความหมายคือคนงานที่ใช้ไป จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ คนงานที่มีอย่างนี้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นคนงานที่ใช้ไปไหนลองบอกผมนิดนึงว่าจะจะเขียนมันยังไงให้มันอยู่ในเซลล์นี้ให้มีความหมายว่าคนงานที่ใช้ไป ใช้ไปเท่าไหร่ อ่าเราทราบว่าถ้าปลูก วีด หนึ่งไร่นะเราจะใช้คนงานสามคน ใช่ไหม และถ้าปลูกคอนหนึ่งไร่เราจะใช้คนงานสองคน อ่าดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะ ทราบว่า คนงานใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่เราก็เอาไอ้ เขียนเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ เอาสามใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมนี่คือต่อไร่ถูกไหม
ครับ
ไปคูณกับจำนวนไร่ที่เราจะปลูก วีดถูกไหม
ครับ
จำนวนไร่ที่คุณจะปลูกวีดก็คือสีชมพู บี สิบเอ็ด อันนี้ถูกไหม
ครับ
สองอันนี้คูณกันแล้วได้อะไรฮะ ความหมายคืออะไร
ก็จำนวนคนที่ใช้ในการปลูกวีต
ในการปลูก วีดโอเค ทีนี้มันยังไม่หมดนะนี่เฉพาะปลูกวีด เราก็ต้องเอาคนที่ใช้ปลูกคอนอีกก็คือเอาสองคนนี้ต่อไร่ถูกไหม
ครับคูณด้วย
คูณ กับ
ซีสิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ความหมายก็คือว่าเป็นจำนวนคนทั้งหมดที่ใช้ในการปลูกพืชทั้งหมดเลยทั้งสองอย่าง โอเคเราก็ได้ได้เซลล์ ดี สิบเอ็ด ดี เจ็ด แล้วนะ ดี เจ็ด ดี เจ็ด มีความหมายว่ารวมคนทั้งหมดที่ใช้ในการปลูก พืชทั้งหมด จะต้องนะจะต้องดูตามนี้ ตามนี้ไปนะฮะ คนทั้งหมดที่ใช้ไปเนี่ยจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยที่มีอยู่โอเคไหม
ครับ
อ่ะ ดังนั้นอันถัดมาก็เหมือนกันไอเดียเดียวกัน ถูกไหมเมื่อกี้เราใช้เป็นแง่ของคน คราวนี้เราก็ใช้ในแง่ของปุ๋ย ปุ๋ยก็คือ
สองคูณสองคูณ ดีสิบเอ็ด
อ่าสองคูณ บี สิบเอ็ด ความหมายของมันก่อนไปตรงนั้นก็คือว่าความหมายของมันก็คือว่าปุ๋ยที่ใช้ไป จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ
ครับ
ปุ๋ยที่มีอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะดังนั้นปุ๋ยที่ใช้ไปก็คือเท่ากับ ไอ้สอง สองตันต่อไร่สำหรับวีดเนี่ยเอามาคูณกับปริมาณที่เราจะปลูกวีดซึ่งเรายังไม่ทราบตอนนี้แต่ใส่ไปก่อนนะบวกด้วย สี่ตันต่อไร่สำหรับข้าวโพด
คูณสี่
มาคูณกับ
สี่ตัน
จำนวน
ที่ปลูกข้าวโพด
จำนวนที่ปลูกข้าวโพด
จำนวนไร่ที่ปลูกข้าวโพด
นะ โอเค
ครับ
ก็ ปึ๊บอย่างนี้นะ อ่ะ เอ่อ Excel มันก็ดีอย่างนึงว่ามันจะโชว์ว่าอะไรคูณกับอะไรให้เราเห็นนะฮะอย่างเช่นอันนี้ก็คือว่าไอ้สีน้ำเงินก็คืออันนี้มาคูณกับอันนี้ แล้วบวกกับสีม่วงคืออันนี้มาคูณกับสีแดงนี้นะก็ ก็ได้ความหมายว่าจำนวนปุ๋ยที่ใช้ไปแล้ว ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบตัน อ่าอันนี้ก็เช่นกันนะ พื้นที่ก็เหมือนกันนะ จริงๆพื้นที่มันก็โดยตรงอยู่แล้ว ก็คือเอาไอ้สีชมพูนี้มาบวกกับสีชมพูนี้ มันก็จะได้เป็นพื้นที่ที่ใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหม ก็ทีนี้ผมผมเอาให้มันเหมือน format ที่เราใช้มาเมื่อกี้นะ ก็คือเอาไอ้นี่คูณไอ้นี่บวก เมื่อกี้ที่พี่ถามว่าทำไมถึงเอาหนึ่งกับหนึ่งนะอ่ะดังนั้นเราก็ได้อันสุดท้าย constraint สุดท้ายก็คือบอกว่าพื้นที่ที่ใช้ไปจะต้องน้อยกว่าพื้นที่ที่มีใช่ไหม
หกสี่เก้า หกสี่เก้า
ครับโอเคก็อ่ะเราก็เขียน constraint เรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราทำไปสามองค์ประกอบของ optimization model แล้วนะฮะ คือเราใส่ข้อมูลสีฟ้าไปแล้ว เรากำหนดแล้วว่า decision ของเราคือสีชมพูนี้ เราเขียน constraint แล้ว อันถัดอันถัดมาสุดท้ายคืออะไรฮะ
ขอโทษ
objective ใช่ไหม เราก็เป้าหมายของเราเลยก็คือว่า maximize profit อ่ะหรือว่า total profit แล้วกันนะ แล้วแต่ ตรงนี้ก็เหมือนกับแค่โน้ตของเราเท่านั้นเองนะ อ่ะ ทีนี้ total profit ก็คือจะให้อยู่ในเซลล์เนี้ย total profit เนี่ย จากตรงนี้เราจะเขียนยังไงเนี่ย
เอาจำนวนไร่
อ่ะ เราทราบจำนวนไร่ที่เราจะปลูกคือสีชมพู
คูณด้วยสองร้อย
คูณด้วย unit profit อยู่ข้างบนตรงนู้นคือ สองร้อย กับ สามร้อย ถูกไหม เอามาบวกลบคูณหารกัน เอาเอาคูณกันแล้วบวกกันนะ ก็คือเอาอันนี้นะ ถ้าปลูกวีดหนึ่งไร่จะได้กำไร สองร้อย บาท ก็ต้องไปคูณกับว่า เอ๊ะ เราปลูกกี่ไร่ ถูกไหม
ยี่สิบเอ็ด
เสร็จแล้วเราก็บวกกับ สามร้อย ซึ่งก็คือเป็น unit profit เมื่อเราปลูก ปลูกข้าวโพด แล้วเราก็ไปคูณกับ ไอ้จำนวนนี้ ถูกไหม
สี่สิบ
นะ เราก็ได้เป็น total profit แล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอเอ่อให้ total profit มาเป็นสีอะไรดี อ่ะ เป็นสี สี สีอะไร สีเขียวไหม
สีเขียวครับผมคูณสี่
อ่ะ แล้วแต่นะ สีอะไรก็ได้นะฮะ อ่ะ ทีนี้เราบน worksheet ตรงนี้เนี่ย เราเราทำเสร็จแล้ว แต่ว่ามันยังแก้ปัญหาให้เราไม่ได้นะ เราต้องมาทำตรงนี้ต่อนิดนึง คือว่าไปที่ Tool นะฮะ แล้วเราก็ไปที่ Solver นะ
ครับ
มันก็จะมีโผล่นี้ขึ้นมา หน้านี้ขึ้นมา หน้านี้เนี่ยก็บอกอะไรเราบ้าง จริงๆเขาถามเราว่า set target cell นะ set target cell ก็คือเป้าหมายของเราคืออะไร คือเซลล์ไหน เราก็ต้องบอกว่า อ๋อ เป้าหมายของเราก็คือเซลล์สีเขียว ซึ่งก็คือเป็น profit นะฮะ เสร็จแล้วเขาถามต่อไปว่า เอ๊ะ ตกลงเราจะทำอะไร max หรือ min อ่า เรา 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 max ใช่ไหม เพราะว่าเราต้อง maximize profit เพราะฉะนั้นก็มัน มัน default มันก็ max อยู่แล้วก็โอเค ถัดมาเขาถามว่า by changing cell ตรงนี้ความหมายคืออะไร คือถามว่า เอ๊ะ เราจะตัดสินใจอะไร ตัดสินใจอะไรก็อย่างที่เรียนไปก็คือว่าเราก็ตัดสินใจสีชมพูนี่ เราก็ลากไปสองเซลล์นี้ พอลากไปสองเซลล์นี้ อ่ะเขาก็ถามต่อว่า subject to the constraint constraint มีอะไรบ้าง ใช่ไหม เราก็เอา add add ไป ทีนี้เวลา add เนี่ย ท่านอาจจะ add ทีละ ทีละ constraint ก็ได้ เช่น เอาไอ้ labor constraint ก่อน คือเอาคลิกที่เซลล์นี้อยู่เป็นด้านซ้าย แล้วก็ให้เครื่องหมายเท่ากับ ไอ้น้อยกว่าเท่ากับอยู่ตรงกลาง แล้วก็ให้ข้างขวาคืออันนี้ ใช่ไหม อ่ะ ผมทำให้ดู เช่น เอางี้ก็ได้นะฮะ ก็คือคลิกอันนี้อยู่ด้านซ้ายถูกไหม ด้านซ้ายข้างบนนู้นนะ เสร็จแล้ว ก็อันนี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับอยู่แล้ว ก็โอเค ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ข้างขวาก็ให้เป็น หนึ่งร้อย ถูกไหม เราก็ต้องไปคลิกตรงนี้ แล้วก็มาเลือกตรง หนึ่งร้อย นี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้แล้วว่า ดี เจ็ด น้อยกว่าหรือเท่ากับ เอฟ เจ็ด ซึ่งก็คือ constraint เรื่อง labor ถูกไหม แล้วเราก็ add เข้าไป เฮ้ย เราก็ โอเค สมมติเราโอเคเข้าไปมันก็จะเข้าไปแล้วนะ ดี เจ็ด ลบ เอฟ เจ็ด อยู่ใน constraint แล้ว เราจะทำอย่างนี้ทุกๆ constraint ก็ได้ แต่ว่าอย่างนี้มันคงจะเสียเวลานิดนึง เพราะว่าเรามีอยู่สาม constraint ถ้าเรามี ยี่สิบ constraint เราก็ไล่ไปอย่างนี้ไม่ไหว เอาใหม่นะ ผม เอ่อ ลบนี้ออกอ่ะ ผม add ใหม่ ทีนี้ add มันทีละสามเลยนะ คือเอาข้างซ้ายทั้งหมด สามอันเนี้ย อย่างนี้นะ แล้วก็ข้างขวาทั้งหมด ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็โอเค ก็คือมันก็จะออกมาเป็นทีละ constraint ทีละ range เลย คือเอามันทั้งสามอันเลย อยู่ข้างซ้าย น้อยกว่าหรือเท่ากับ ข้างขวาเอามันทั้งสามอันเลย นะ
อันไหนดีอะครับ
ก็อย่างนี้มันจะ เอ่อ ให้ผลเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเรา ถ้าเราแบบทำทีละอันมันช้าฮะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอ่อหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์เข้าใส่ในโฟลเดอร์แล้วเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราก็เอาไปดาวน์โหลดใหม่ได้ เอ๊ะเป็นไงฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเสร็จแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเค
ได้ครับ
ทีนี้เอ่อตรงนี้เราก็ เอ่อบอก solver เรียบร้อยแล้วว่าเอ๊ะมันจะ มันจะเอ่อ solve ยังไง อ่ะอีกนิดเดียวคือไปที่ option นะฮะ option เนี่ยเราต้องบอกมันหน่อยว่า อ่า S assume linear model นะคือ
การเส้นตรง
ใช่เป็นเส้นตรงนะเนี่ย assume linear model นี้นะครับ แล้วก็ assume non negative นะโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจมากคือว่า พูดง่ายคือสีชมพูมันยังติดลบไม่ได้อะ ไม่ใช่ปลูก wheat ลบเจ็ดไร่อย่างงี้ไม่มีนะ เราก็เลย assume non negative อ่ะคลิกโอเคแล้วก็ solve ได้เลยอ่ะลองดูสิครับได้เท่าไหร่
ลบเลยนะครับ
อ่า solve แล้วโผล่หัวมาบอกว่า solver found a solution all constraint and optimality condition are satisfied ก็คือได้คำตอบดีที่สุดแล้ว เราก็ไม่มีอะไรเราก็คลิกโอเค อ่าคลิกโอเคปุ๊บอ่าเรามาดูผลเป็นไงโผล่มาแล้วสีชมพู ยี่สิบ ยี่สิบใช่ไหมก็คือ ปลูกอย่างละยี่สิบเอเคอร์แล้วก็ได้ profit สีเขียวนี่คือ หนึ่งหมื่น ใช่ไหม อ่าเป็นไงบ้าง resource ที่ใช้ไป นะคนใช้เต็มที่เลยร้อยเต็มที่เลย fertilizer ใช้เต็มที่เลย แต่ว่า land ใช้ไม่แค่ไม่เต็มใช่ไหมมีสี่สิบห้าเอเคอร์แต่ปรากฏว่าใช้แค่สี่สิบ เป็นไปได้ไหม
ก็ ห้าไร่ไม่ใช้
เออเป็นเป็นไปได้ไงฮะเพราะอะไร
เมื่อวาน ก็คนหมด
เพราะ resource อย่างอื่นมันหมดไปแล้ว มันก็เลยเออ
คนหมดปุ๋ยหมด
ใช่คนหมดไปแล้วไม่พอแล้ว นั้นก็ปลูกได้เท่านี้ อันเนี้ยไปบอกเจ้านายว่า <laughs> แต่ปัญหามันไม่ simple ขนาดนี้นะ แต่ถ้าเกิดมีปัญหามาแล้วเราแก้ปัญหาลักษณะแบบนี้ได้แล้วเราบอกเจ้านายได้ว่านี่คือวิธีดีที่สุดแล้ว นี่คือดีที่สุดนะเจ้านายบอกว่าเฮ้ยผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะบอกไม่ได้แล้วครับได้เท่านี้ ดีที่สุดแล้วจนปัญญาแล้วดีที่สุดแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวต้องขออนุญาตเบรกนิดนึงนะครับเดี๋ยวถ้ามีถามกันได้โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญข้างนอกเลยใช่ไหมฮะครับครับเดี๋ยวมีเบรกให้โอเค อ่ะระหว่างรอนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่า เอ่อ คือวันนี้เรามาใช้คอมพิวเตอร์นะแต่ว่าเราอาจจะลองเข้าใจนิดนึงว่าไอ้ลักษณะคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีอะไรบ้างในการที่จะแก้ปัญหาที่เราทำอยู่แล้วก็ที่เราใช้วันนี้เนี่ยคือ Excel นะฮะ เอ่อเดี๋ยวก็ขอ คือ Excel ทำไมเราถึงใช้วันนี้เราใช้ Excel เพราะเพราะหนึ่งคือ Excel มันมีทุก คอมพิวเตอร์มี Microsoft หมด ข้อสองคือมันง่ายต่อการเข้าใจใน concept นะถ้าเกิดว่าเราไปใช้อย่างอื่นเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆตัวยึกยือยืออ่านอ่านแล้วคล้ายๆโค้ดคอมพิวเตอร์มันอาจจะอาจจะทำให้เรากลัวแล้วเราอาจจะ ไม่เข้าไปถึงมันได้นะนั่นก็เลยใช้ Excel ทีนี้ในโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ไอ้ optimization ซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ อันนี้เผื่อเวลาท่านจะเอาไปใช้ในในองค์กรเนี่ยมันจะได้พอ ฝรั่งมาขายแล้วเราจะได้ไม่ ไม่เหวอมากนะฮะ ส่วนประกอบของมันเนี่ยโดยทั่วไปก็จะประกอบไปด้วย ภาษาแล้วกันนะใช้คำว่าภาษา ภาษาเนี่ย มีหลายภาษาในการเขียนนะผมผมจะลองเขียนนี้ให้ดูนะ สำหรับท่านคุ้นเคยนะฮะท่านที่ไม่คุ้นเคยไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะยกตัวอย่างเรื่องภาษาให้ดูคือว่า